แต่กูไม่รู้ว่าวันนั้นมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมึงถึงได้พูดอะไรแบบ ทำให้กูรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยนี่มึงไปไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
แล้วตอนไอ้ดอกไม่ได้ซื้อไว้
กำลังมาคุยครับ
เราไม่ได้
อ๋อเราไม่ได้
โหลไอเวสถ้าเล่นแบบตรงเนี้ยพี่ขอดังหนึ่งได้ป่ะอย่าเล่นกันในน้ำทิ้งน้ำทิ้งศพลงน้ำได้ป่ะ
ได้ไหมเนี่ยป้าได้ไหมเนี่ย
สูบบุหรี่
ศพผมไม่รู้อะแต่ผมเล่นกับ JK มาปกติแบบนี้นะพี่ เล่นแบบนี้ตลอดอะ
ก็เลยจะทำแบบนี้ถูกต้อง
เฮ้ยมึงเคยเล่นกับลีโอพาร์ดแบบไอ้นี่ใช่ป่ะแบบทิ้งลงน้ำแล้วก็ชุบใช่ไหม
แต่ชุบในน้ำอะไม่มีนะผมถามเด็กผมละยกเว้นในรถ
มีไอ้เหี้ยไอ้คนนึงที่อยู่ท้ายวงมาล้วงมาเอาเพื่อนอ่ะมี
ไอ้เวทบอกว่ามันเล่นกับเราแล้วมันเล่นอย่างนี้ตลอดอ่ะยังไงนี่
ใครอะพี่
ไอ้เราจะรู้ไหมล่ะกูรู้จักแก๊งมึงแค่มึงคนเดียวแล้วก็ไม่อยู่
ตรงนั้นมันมีคนเลี้ยวผ่านเล่นปืนอยู่อะพี่เซิร์ฟที่เขาชุบในน้ำอะสองศพ
ใกล้ล้นป่ะถือปืน
ไม่รู้ใคร
ใช่ล้นอะ
ไม่มันมีคนตรงนี้มันมีคนชุบตรงนี้ด้วยที่มันตอนแรกมันชุบ
ไม่พวกมึงเคยทิ้งลงน้ำไหมกูถามแค่นี้
ถามใคร
ใช่ไหมไอ้ล้นมึงชุบในน้ำแล้วมึงก็ขึ้นไปชุบในขอบใช่ไหม
โดนทิ้งกัน
เอ้ยแต่ทิ้งเอาจริงทิ้งศพลงน้ำมันทำไม่ได้ไม่ใช่อันนี้คือตามกฎเหรอ
เล่นแถวน้ำ
ใช่เหมือน
เราก็แพ้
ตอนแรกผมทุบบนบกเนี่ย
แมปเนี้ยพวกผมมากักนะพุ่มแต่ศพอะมันจะชอบกระเด็นลงน้ำแบบเนี้ย
เอ้ยเขาบอกว่าเขาทิ้งให้พุ่ม เขาทิ้งให้พุ่มแต่ศพมึงกระเด็นลงน้ำ เขาว่างี้นะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะโดนทิ้งน้ำแต่เราไม่ได้ทิ้งมันลงน้ำถูกต้องไหม
ไม่ชัวร์เรื่องไม่ทิ้งไม่ชัวร์
แต่ส่วน
มันไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะตรงนี้นะ
ใครโดนแบบว่าตั้งใจโดนทิ้งลงน้ำ
ตอบไม่ได้หรอกกูว่างั้นนะ
ได้ยินไหมเนี่ย
แต่ส่วนของผมผมไม่รู้พี่
พูดหาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ปล่อยน้ำไหลไป
เหี้ยไม่ได้ประโยชน์เลย
พี่ติว่าไงนะ
ยังไงนี่ ไอเวสยังไงนี่
ไม่อันนี้คุยเรื่องเล่นเฉยๆผมงงไงบางคน แต่เมื่อกี้มันมีจริงคนที่ชุบตรงนู้นอะข้างขอบอะกูข้ามไม่ได้กูก็อยู่
ผมถามแล้ว
มันมีกฎเหรอมันมีกฎเหรอหรือยังไงตรงนี้ถามหน่อยว่า
มันมีกฎดิห้ามชุบในน้ำอะมันมีดิ หมอยังไม่ชุบ
ต้องแตะพื้นพี่ต้องชุบได้พี่
ในน้ำเลย ไอ้นะ
มันมีกฎว่าขาต้องแตะ
ไม่เคยชุบ
ชุบได้
คนในน้ำเลยบอกให้ ใช่ใช่มันมีตอนที่ว่ากูอุ้มใครสักคนในรีโอพาร์ดนี่แหละ แล้วกูจะชุบมันหรือว่ามันเกิดอะไรอุบิเหตุนี่แหละกูจำไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้ชุบในน้ำอ่ะ มันบอกห้ามชุบอ่ะ มีนะแต่หมายถึงว่าไม่ใช่แบบนี้นะ แต่หมายถึงว่ากดแค่กดห้าม
ไม่แต่ก็เข้าใจแหละแบบนี้มันก็อยู่ข้างน้ำแล้วพวกมึงก็ชอบที่ข้างน้ำด้วยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้เข้าใจ แต่ก็ เอาเป็นว่ารอบหน้ากูก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะ ว่าอย่าพยายามชุบในน้ำ แค่นั้นแหละ
ไอเวส
อืม
มึงหายดียังเนี่ยครับ
ยัง แล้วพี่เป็นไงเนี่ย
ฮะกูโดนโกง
ฮะ
14,000
ไม่แล้วไก่ออนนะ
โอ้
เป็นไงเนี่ย ไม่แล้วพี่คุยกันยัง
ขอไปตอบ
เอา แล้วทำไมไม่คุย
อ่ะมึงเคลียร์แล้วใช่ปะไป
มาลงพี่ตีเลยมาพวกเรา
ไม่เรื่องมึงเป็นที่อะไรแต่งหญิงเนี่ยมึงบอกกูดิ
มันมีที่มาและที่ไปพี่ก็ฟังก่อน
ไอ้จิ๋ว
ครับพี่
อ้าวพี่ตี เสียงผมพี่
คือ ผมให้ออนเปิดก่อนดีกว่าออนมึงพูดก่อนเลย
ไม่มึงเอาคนที่โดนไอ้มียูมีใครโดนทิ้งน้ำบ้างวะศพอ่ะมึงเอาศพที่โดนทิ้งอ่ะคนที่โดนทิ้งต้องรู้ดิตัวเอง
จบยัง
ออนเปิดเลยน้อง
ไม่ ก็เรื่องไอ้นี่วันนั้นแหละพี่
แล้วมึงโดนทิ้งไหม มันหรือว่ามันทิ้งกับข้างขอบให้มึงไหลลงไป
จะมาขอโทษพี่เนี่ยพี่ไม่อยู่เนี่ยผมรอให้พี่ไปเต้นอาหาร3
ต้องไปอยู่ในน้ำ
วันเนี่ย พี่อารมณ์ดีขึ้นหรือยัง
ก็คือเหลี่ยมอ่ะง่ายๆคือ
ไม่ผมไม่มีเหลี่ยมนะ
ใช่ปะ
ไม่แล้วยังไงเนี่ยไอ้จิ๋วกูถามมึงเนี่ย
โอเคครับพี่ คือลุงเขา ให้ลงโทษครับพี่เรื่องที่ เกิดขึ้นระหว่างอ้อนกับพี่พวกเราต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดครับพี่ ก็คือให้ลงโทษไป
ไม่กูถามตรง
ครับ
วันนั้นใครหัวเราะบ้าง
พูด
ผมครับพี่ตี
แป๊บนึง
ไปครับพี่ แต่ไม่ได้หัวเราะ
มึงเห็นกูบอกแล้วไงว่า กูไม่รู้ว่ะ กูมองว่าบางเรื่องเนี่ย
ใช่น่าจะไอ้หัว
ตลกได้ แต่ต้องมีขอบเขต กูเห็นพวกมึงกูเคารพพวกมึงหมดนะเห็นกูอย่างนี้กูเคารพพวกมึงหมดนะเวลามึงมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลามึงเดือดร้อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนปรึกษากูก่อนนะ แต่ทำไมพอเป็นเรื่องกูเนี่ยพวกมึงติดตลกกันหมดเลยอะ กูไม่เข้าใจ
อันนี้พวกเราก็สำนึกครับพี่ผมบอกว่าเนี่ยรวมตัวขอโทษพี่ครับ
สำนึก
ครับพี่
มึงมั่นใจนะมึงสำนึกกี่วันแล้ว
จะถามว่าสำนึกนะ
คือมันควรจะทำ
ก็
กูจำได้เลยว่าวันนั้นกูน่าจะอยู่ยันดึกเลยล่ะ คนมีขอโทษกูแค่คนเดียวคือไอ้เป๊ป
ครับพี่
คนอื่นก็ยังใช้ชีวิตปกติมีเฮียโอปี้ด้วยมั้งที่มาบอกว่ามันล้างแค้นเล่นอะไรเป็นเรื่องตลกทั้งนั้นที่ตอนนั้นกูไม่มีอารมณ์ตลกด้วยเลยแม้แต่นิด วันที่มึงเจอวิกฤตไว้วันที่มึงเจอวิกฤตเนี่ยกูอยู่กับมึงนะ
ผมอธิบายอย่างนี้ครับพี่ติ
กูบอกให้แต่มึงเกือบทำให้กูแบบไม่อยากอยู่แล้วอะกูไม่มีอารมณ์อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ กูเข้าใจนะกูเข้าใจมันตลกได้เพราะว่าด้วยพื้นเพแล้วกูเป็นคนตลกไงกูเป็นคนเฮฮาไงกูไม่ได้เป็นคนเครียดอะไรมากมายไงชีวิตกูมันไอ้นี่เว้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมึงดูด้วย คำพูดคำจาที่มึงพูดกับกูอะถ้ามึงเห็นกูเป็นพี่มึงจะไม่พูดคำนี้เว้ย คำพวกเหี้ยเนี่ย
ไอออนมันไม่เห็นว่าพี่เป็นพี่ไง งงเลย
พี่เติร์กเบาหน่อยพี่ใจเย็น
ก็ต่อหน้าก็ครับพี่รับหลังก็ไอตีไงงงเลย ต่อเลยพี่ผมฟังอยู่เผื่อผมจะเอาไว้นำไปใช้
ผมขออธิบายเพิ่มหน่อยนะครับพี่ติครับ คือวันนั้นอ่ะผมบอกน้องแล้วอ้อนเนี่ยให้ขอโทษให้มาขอโทษพี่ติเดี๋ยวผมพาไปด้วยกัน น้องน้องมันเห็น น้องมันความคิดน้องมันคิดว่า พี่ยังแบบยังโมโหอยู่อ่ะมันก็เลยไม่กล้าเข้าสู้หน้าพี่อะครับพี่
แล้วมึงคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมต่อจากนี้ ขนาดแค่เรื่องพวกนี้กูเป็นคนที่ใกล้ตัวมึงที่สุดมึง ยังเพิกเฉยต่อความรู้สึกกูเลย
ไปพี่ตีไปตั้งบริษัทต้นน้ำกันดีกว่าว่ะผมก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันไป ผมขอเป็นลูกน้องไป
กูถามจริงนะไอ้เซิร์กมึงเหนื่อยเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้สัส
ทิ้งลุงดีกว่าไปทิ้งลุงแล้วก็เราก็ไปทำบริษัทต้นน้ำคริปโตเคอเรนซี
ไอ้ เหี้ย
ทำเหรียญมีมสักเหรียญหนึ่ง
มึงจะโยกย้ายอีกแล้วเหรอไอ้สัส
เอากูถามตรงๆนะ นัดเหตุการณ์วันนั้นอะไอออนพูดแรงไหมกูถามไหม
แรง
แรงครับ ผมก็บอกน้องตรงๆว่ามันแรงครับ
ทำไมไม่มีใครห้ามอะ หรือว่าทุกคนเห็นเรื่องตลกหมดเลยไม่ได้ใส่ใจ มีใครได้ห้ามไหมวันนั้น
ไม่มีครับ
ต่อดิจะเงียบมันทำไมอะ รอฟังอยู่เนี่ยจะพูดอะไรไม่พูดจะไปแล้ว
เออ อ้อน
อ๋อขอโทษครับพี่สำนึกแล้วครับพี่
มึงคนแรกเลย
เรื่องวันนั้นสำนึกแล้วครับ ไอ้มาโคมึงอ่ะวันนั้นน่ะซ่อมท่อมึงพูดอะไรอ่ะ
ครับพี่ผมขอโทษครับพี่ติ พี่วันนั้นผม เติมไฟครับพี่
ผมก็ขอโทษพี่ด้วยเหมือนกันครับ เป็นคนโตสุดแต่ไปห้ามน้องครับพี่ผมขอโทษครับพี่
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
อย่าคิดมากกูบอกกับมึงแค่นี้อย่าคิดมากกูไม่อยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าเกิดอีก กูก็ออกแค่นั้น ถือว่าเตือนพวกมึงไว้แล้วกัน
เอาเลยพี่ชักมันออกมาเลยให้ระบายมันออกมาเลยให้มันจบจบไปพี่
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ก็ถือว่าถ้าไม่มีอีกพวกมึงไม่ได้รักกูแล้วเหมือนที่กูรักพวกมึง เพราะถือว่าอยู่แก๊งเดียวกันไม่มีใครห้าม เห็นเป็นเรื่องดีงามไปหมดเห็นเป็นเรื่องตลกไปหมด กูถามว่ามันมีแค่สองคนจริงเหรอที่หัวเราะตะกี้มึงยกแล้วทำไมมีแค่เหี้ยสองคนนี้ที่พูดขอโทษนะพวกมึงพูดไม่ได้เหรอ
ผมขอโทษด้วยครับ
ครับพี่ตีขอโทษครับ ผมกิ๊กกักอยู่ในรถเลยครับวันนั้น
ผมด้วยครับพี่โอปี้ด้วยนายด้วย
ผมด้วยครับ ขอโทษครับพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
เกิดก่อนไม่ได้แปลว่าโตกว่าไอออนมันพูดเมื่อกี้ผมดู stream มันอยู่
ผมไม่ได้ไลฟ์ครับวันนี้
อ้าวกูดู TikTok มาเหรอวะ
ฮัลโหลไปเรื่อยนะไปเรื่อย
45อยากช้อน38มันบอก ไวยพี่ติเป็นพี่ที่ดีขนาดนี้เฮียเลิกทำตัวสันดานหมาได้แล้วพวกมึง กูลุงไม่อยู่เฮียไม่มีใครดามใจมันนะมึงมันพร้อมไปนะกูบอกให้ ไม่อยู่ให้ทุกพวกมึงเล่นหัวมันหรอก ทำอะไรสิ้น
ก็จริง
นะ
นั่นแหละตลกเหมือนเดิมได้ แต่อย่างน้อยๆต้องเคารพกันนั่ง จะทำอะไรจะพูดอะไรแต่ละอย่างเนี่ยคือแม่ง พอนึกพอย้อนกลับไปแม่งก็ยังเจ็บกูอยู่เลยกูยังรู้สึก
ไอเฮียตีกรูไม่อยู่2 วันกามขึ้นเยอะเลยนะ กรูมาบิ๊กทาวเทนใครอยู่เจอได้เวทีกระท่อมใส่
ขอโทษครับพี่ขอโทษ
กูไม่รู้ว่าวันนั้นมึงคิดเฮียอะไรเว้ยก่อนนี้กูไม่รู้นะแต่กูให้อภัยมึงนะ แต่กูไม่รู้ว่าวันนั้นมันเกิดเฮียอะไรขึ้นมึงถึงได้พูดอะไรแบบ ทำให้กูรู้สึกว่าแบบไอ้เฮียนี่มึงไปไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เฮียเป๊ปเป็นคนสั่งมึงให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม รู้มึงทำเอง
อะไรนะครับพี่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่พูดเองผมพูดเอง
แล้วมันไม่จำเป็นต้องเกิดกับกูนะกับทุกคนเลยนะกูย้ำไว้นะ ถ้ามึงมีเหตุการณ์ที่แบบมึงถึงขั้นที่มึงพูดกันแบบไม่ข้ามหัวไปข้ามหัวมาแบบนี้อีกนะ คือกูพอเลยนะ กูมองว่ามันไม่ใช่แก๊งเว้ย คือเล่นเล่นได้ไอ้เล่นน่ะมึงเข้าใจคำว่าเล่นกูรู้ว่าทุกคนเข้าใจมึงโตกันหมดแล้วเว้ย แต่มันมีมึงเข้าใจปะคำบางคำคำพูดบางคำพูดยิ่งถ้า มึงไม่ใช่รุ่นเดียวกันอะ แล้วมึงมาใช้อะกูว่ามันในนี่เว้ย มันเกินไปหน่อย ดังนั้นจะทำอะไรอ่ะคิดก่อน คิดเยอะๆอย่าทำเพราะความคึกคะนองอย่าทำเพราะความได้ใจ กูรู้มึงโกรธกูรู้มึงเซ็งนู่นนี่นั่นกูเข้าใจเว้ย แต่คุยกันดีๆได้ เหตุผลมีได้ ใช้คำพูดดีๆได้ เพราะคนที่อยู่กับมึงตรงเนี้ยคือคนในแก๊งมึงคนที่มึงต้องลุยไปด้วยกัน เคารพกันบ้างเลสเปคซึ่งกันและกันน่ะควรมี นั่นแหละพอแล้วไม่มีอะไรแล้ว กับพวกมึงอะ อย่างที่บอกถ้ามีอีกกูก็ไม่อยู่แค่นั้น หวังว่าจะไม่เกิดขึ้น ทุกคนทราบ
ทราบครับพี่
ทราบครับพี่
ครับ
ไปดิโชคดีแยกย้าย
แต่พี่ไม่
ได้พี่
พี่ตีไม่นัวหน่อยนะครับ
ได้ขอโทษทีนะพี่ตีนะขอโทษทีนะ
นัว พี่ตี นัวนัวไหมพี่ตีเดี๋ยวถ่ายรูปให้ขอตากล้องคนนี้
นัวเฮียอะไร
อ้าว นี่ไงฮาเลมพี่เนี่ย
นี่มันยาวอ่อน กูไม่ได้ต้องการให้พวกมึงงอมนะมึงต้องเป็นเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่มึงควรเพิ่มคือ เคารพซึ่งกันและกันไว้ เคารพกูเหมือนที่กูเคารพมึงแค่นั้นแหละถ้ามึงไม่เคารพกูกูก็จะไม่เคารพมึง แล้วยังไงไปเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ละกูรู้สึกว่า มันไม่ใช่ JK เลยแบบนี้
ครับพี่เดี๋ยวผมพาน้องไปเปลี่ยนเลยครับ
ไปโชคดีแยกย้าย
ครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ตี
จะไม่มีอีกครับพี่
เปลี่ยน
ครั้งที่สอง หรือสาม
ไปเปลี่ยนแต่งตัว
อำนวย
ใครรถว่างขอไป
พี่เต๋
ลาก่อนแล้วกัน
ว่า
ขอเป็นผู้หญิงยาวได้ไหมล่ะ พระคุณที่สามงดงามแจ่มใสแต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยตีไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างตีสาธุครับพี่
นั่นแหละครับมัน ไม่รู้ว่า มันไอ้เหี้ยพอย้อนไปมันก็เจ็บอยู่แล้วล่ะแต่มันขอโทษแล้วก็คือจบครับ ไม่ใช่คนที่แบบว่า ทำให้บรรยากาศแก๊งมันเสียเลยนะ แก๊งมันต้องดันรันต่อถ้ามัวแต่ทะเลาะกันแม่ง ไม่มีอะไรดีขึ้นมา มีแต่แย่ลงกว่าเปล่า
วันเดียวนะพี่
ปะ
เออ
เนี่ยกูได้